มีความรู้สึกว่ามันเจ็บลิ้น แล้วก็คลำดูที่ปากนี่ก็เหมือนกับมีคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเปิดไฟก็เลยเห็นว่าตัวเองอ่ะ มีเลือด ชื่อขวัญจิตฟูชัยนะคะ เป็นนักจิตวิทยาคลินิกทำงานในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งค่ะ ตอนแรกก็คือมันจะปวดศีรษะเนาะประมาณ3วัน แต่เข้าใจว่าตัวเองเครียด ก็เลยกินแค่ยาพารา ก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นอะไรนะคะ แล้วคืนหนึ่งก็คือนอนแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือด้วยอาการปวดแขนปวดมากๆเลย ก็คิดว่าตัวเองแค่นอนทับแขนหรือเป็นอะไรแต่มันปวดมากก็เลยทานยาคลายกล้ามเนื้อไปแล้วมันไม่หายนะคะแล้วก็สำรวจตัวเองว่า มีความรู้สึกว่ามันเจ็บลิ้น แล้วก็คลำดูที่ปากนี่ก็เหมือนกับมีคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเปิดไฟก็เลยเห็นว่าตัวเองอ่ะ มีเลือดก็เลยเข้าใจว่าตัวเองชักก็เลยไปโรงพยาบาลค่ะ แพทย์ก็ MRI นะคะ แล้วก็ แจ้งว่าเป็นเส้นเลือดดำในสมองอุดตันค่ะ แล้วก็เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายต่อสมองเนาะ ตอนชักเนี่ยก็คือมีความบาดเจ็บตรงหัวไหล่ก็คือไหล่หลุด แล้วก็กระดูกไหล่แตกค่ะ คือรักษาตามโรงพยาบาลทั่วไปนะคะ ก็คือจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับสมองผู้สูงอายุอย่างเงี้ยก็จะมีความกังวลนิดนึงเกี่ยวกับว่าเอ้ยถ้าเกี่ยวกับหลอดเลือดมันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นสมองเสื่อมก่อนวัยอันควรเนาะ ลองศึกษาดูค่ะว่ามีแนวทางอื่นไหมที่จะรักษาแล้วก็เพื่อไม่ให้เรามีความบาดเจ็บทางด้านสมองเยอะแล้วก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำอีกอะค่ะ ก็เลย search หาอินเทอร์เน็ตก็เจอ Pachara Clinic นี่ค่ะ ก็คือให้การรักษาแนวธรรมชาติ ก็เลยลองเปิดใจดูว่ามันจะสามารถช่วยเราให้เรากลับมาดีขึ้นทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้สมองได้นานขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ตอนนี้plan ไว้ก็คือเดี๋ยวทำ AI analysis ก่อนอันแรก เพื่อที่จะดูว่ามันทิศทางมันไปทางไหน แล้วเสร็จแล้วอาจจะให้ไปตรวจม่านตาอีกอันนึง มันจะบ่งบอกว่าก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตมายังไง แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่ แล้วก็อนาคตอะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไร โอเค เป็น phenochromatic type ต้องออกกำลังกายแบบ burning
แบบหนักเข้าใจเข้าใจ
ใช่ แบบให้เหงื่อออกอะ
อืม
อินโฟกราฟิกออกมาหัวโตเบิ่มเลย สมอง
ตอนแรกก็มาด้วยความคาดหวังว่าจะดีขึ้นเนาะแต่ว่าพอมาเข้ารับการบริการเนี่ยมันก็คือรู้สึกมันเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะในการเข้ามารักษาซึ่งณขณะการรักษาเนาะเขาก็ตรวจเราหลายอย่างเนาะวิเคราะห์ทั้งพฤติกรรมการใช้ชีวิตแนวความคิดแล้วก็มีที่เปิดประสบการณ์ใหม่ก็คือเทคโนโลยี AI อะไร แล้วก็มีตรวจม่านตาทำให้แบบว่าว้าวได้เหมือนกันก็คือว่ามันสามารถรู้ด้วยว่าอดีตเราเป็นยังไงปัจจุบันเราเป็นยังไงและทำนายอนาคตได้ด้วยเพื่อเฝ้าระวังให้เราอ่ะไม่เกิดโรคหรือป้องกันไม่ให้เราเข้าไปสู่จุดเสี่ยงนั้นซึ่งรู้สึกว่าเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยที่เราไม่รู้เนี่ยมันมีมากมายและเปิดกว้างแพทย์เนี่ยจะอธิบายทุกขั้นตอนที่เราไม่เข้าใจ ให้เราเข้าใจมันก็ทำให้เรารู้สึกเปิดประสบการณ์ว่าเอ้ยมันมีทางอื่นที่สามารถรักษาเราได้อีกในหลายศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นดั้งเดิมของแต่ละประเทศซึ่งมันมีหลายประเทศซึ่งเขาดูแลเราอะใส่ใจเราทั้งสุขภาพและสภาพจิตใจด้วยดูแลเราอย่างดีมากประทับใจมากค่ะ